สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่การวิเคราะห์แนวโน้มรายสัปดาห์ Weekly Market Outlook สัปดาห์นี้เป็นการวิเคราะห์ของวันที่ เก้าถึงสิบสาม พฤษภาคมนะครับ คู่ที่น่าสนใจมีด้วยกัน สาม คู่ ได้แก่ทองคำ GJ และ GU เหตุผลของ สาม คู่นี้คืออะไร จุดเข้าเทรดแต่ละคู่อยู่ตรงไหน ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ข่าวที่รุนแรงและสำคัญเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยมีครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ถือว่าชิลๆนะเงียบ เพราะว่าข่าวตารางนะครับในตารางเศรษฐกิจเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมาก จะมีก็แค่วันพุธครับ ตอนทุ่มครึ่งที่จะมีการประกาศตัวเลขของ ซี พี ไอ หรือตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐนั่นเอง และวันพฤหัสก็เช่นเดียวกันทุ่มครึ่งเป็นตัวเลข พี พี ไอ นะครับ เป็นเงินเฟ้อแต่เป็นฝั่งผู้ผลิตนะ ซี พี ไอ กับ พี พี ไอ พุธกับพฤหัสตอนทุ่มครึ่งนะครับ แค่นั้นเลย อาจจะมีนิดนึงก็คือการประชุม โอเปก นะ ก็อยู่ในพุธเหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเวลาตายตัวแน่นอนนะครับ ก็ใครที่เทรดน้ำมันก็อาจจะระมัดระวังไว้สักนิดนึงก็พอ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มวิเคราะห์กันเลย สำหรับคู่แรกนะครับ คือทองคำแน่นอนเจ้าประจำของเรา ทองคำสัปดาห์นี้มอง buy ครับ เหตุผลคืออะไรนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเอาตรงๆ ถ้าใครได้ดู Weekly Market Outlook นะครับ วิเคราะห์แนวโน้มรายสัปดาห์ของคลิปที่แล้วเนี่ย จะรู้ว่าผมตีไว้แบบนี้เลย ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เหตุผลก็คือว่าแผนยังคงเป็นแผนเดิมครับ แผนเดิมคืออะไรนะครับ เผื่อใครไม่ได้ดูครั้งก่อนอธิบายไปแล้วกัน แผนเดิมนะครับก็คือเราจะเห็นนี่ใช่ไหมครับ เส้น trend line นะ นี่นะครับ เส้น trend line สามเส้นนี้ที่ผมตีไว้ เราจะเห็นว่าเป็นกรอบ Channel เห็นไหม ทองคำนะครับ เป็นกรอบ Channel นะครับ ตามนี้นะครับ เป็นตีตามนี้ได้เลย เพราะฉะนั้น Channel ของทองคำตอนนี้เนี่ย ก็คือเขากำลังวิ่งอยู่ตามกรอบแบบนี้นั่นเอง ดังนั้นแล้วนะครับ แผนของเราก็คือเราจะรอให้ทองคำนะครับ ลงมานะครับ บริเวณเส้นแนว trend line นะครับ ซึ่งก็เป็นนะครับ แนวตรงนี้นะ เนี่ย trend line ที่ตีไว้ แล้วก็ใกล้ๆกับโซนที่เป็นเขาเรียกว่าแนวรับแนวต้านในอดีตนะครับ เราจะรอให้ราคาลงมาตรงจุดนี้ และแถมไม่พอเหตุผลที่สามครับ มีเส้นนะครับ moving average สองร้อย อันนี้ time frame day นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ สำคัญมากๆนะในราคาตามโซนที่เรามองไว้ก็คือ หนึ่งแปดสี่สอง จนถึง หนึ่งแปดสองศูนย์ โซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่น่า buy ทองมากๆนะครับใน time frame day นะ ดังนั้นแผนเราเลยยังไม่เปลี่ยนครับ เพราะราคาสัปดาห์ก่อนเนี่ยลงมาไม่ถึงตามแผนที่เราตีเอาไว้นะครับ เพราะงั้นก็ขออนุญาตนะครับใช้แผนเดิมต่อจากสัปดาห์ก่อนเลย นะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอาจจะมีบางคนนะครับมองว่าเอ๊ะแต่เรากำลังสวนเทรนหรือเปล่าก็จริงๆถ้าพูดถึงเทรนระยะสั้นใน time frame สี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็อาจจะใช่ครับเพราะว่า จะเห็นว่าราคาก็ยังคงนะครับ ทำ lower low นะครับ ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เป็น lower high เหมือนกันก็ยังคงเป็นเทรนขาลงระยะสั้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไม่ลืมครับว่าการลงตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการลงนะครับพักตัวแล้วก็เดี๋ยวรอเด้งรอบใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ ดังนั้นนะครับเราเลยไม่ได้นะครับให้ sell ตามลงมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในกลุ่มนะครับก็บางทีผมก็จะมาแวะบอกแหละว่าเออแนวต้านโซนนี้น่าสนใจนะครับก็ถ้าใครสนใจลองเข้ากลุ่มก็ได้เนาะเพราะว่าเราคงไม่สามารถเอามาวิเคราะห์ไว้ใน weekly ได้ทีเดียวนะครับ โอเค สำหรับแผนของเราเนาะหนึ่งแปดสี่สองนะครับจนถึงหนึ่งแปดสองศูนย์นี่คือโซนเข้าก่อนเข้านะครับหนึ่งรอดู price action รอดูสัญญาณกลับตัวของแท่งเทียนต่างๆหรือจะรอดู divergence นะครับหรือการฟอร์มตัวของราคาต่างๆนะแล้วค่อยเข้าไม่เข้าทันทีนะครับอันตรายนะ จนกว่าจะมีสัญญาณค่อยเข้าสำหรับ เอส แอล อยู่ที่หนึ่งแปดหนึ่งสามนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นนะครับจุดเข้าสำหรับจุด ที พี เนี่ยอยู่ที่หนึ่งแปดแปดสอง หนึ่งแปดเก้าเก้า แล้วก็หนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับ ที พี หนึ่งสองสาม สุดแต่ใจจะไขว่คว้าแล้วแต่จะชอบนะครับเลือกปิดตามใจชอบได้เลย ไม่ต้องเสียดายนะครับถ้าเกิดอยู่ดีราคาเด้งก่อนที่จะลงมาถึงโซนเนี่ยบางคนนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะผมวิเคราะห์ไว้แบบนี้เข้าเลยได้ไหม คำตอบคือก็เข้าได้ครับแต่ต้องมีวินัยในการ stop loss นะ แต่ถ้าเกิดจะเอาชัวร์หน่อยนะครับลองอดทนนะครับรอราคาลงมาสักนิดนึงแล้วค่อยเข้านะครับอาจจะได้ราคาที่ดีกว่าเดิมนะ แต่ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกครับบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเออมั่นใจจุดนี้เข้าได้เลยนะครับก็ได้ ก็อย่างที่ผมบอกไว้เสมอนะมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมอาจจะวิเคราะห์ไว้เป็นแนวทางแต่พอถึงหน้างานจริงเราต้องดูตามสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนี่คือจบไปสำหรับคู่ทองคำนะครับง่ายๆเลยก็คือภาพใหญ่เป็นเทรนขึ้นเนาะ เกาะ channel ขาขึ้นไปนะครับรอลงมาแล้วก็เด้งนะครับรอ buy ตามนี้ครับ สำหรับ GJ อ่านานๆทีเอาคู่นี้มาฝากกันนะทำไมนะครับสัปดาห์นี้เราถึงสนใจ GJ ไปดู Time Frame Day ก่อนแน่นอนนะครับ GJ Time Frame Day เห็นว่าเป็นไงครับแน่นอนครับเป็นเทรนขาขึ้นถูกไหมทะลุแนวต้านโอ้โห ในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วพุ่งยาวๆเลยตอนนี้นะครับ GJ ลงมานะครับเป็นเหมือนการย่อนะครับและมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับถ้าเรามองภาพใหญ่มากๆแบบนี้นะใน Time Frame Day ดังนั้นแล้วนะครับบริเวณแถวนี้ก็เลยเป็นบริเวณที่ GJ ก็ยังอยู่ในโซนที่เขาเรียกว่าน่าสนใจจะ buy นะครับสัปดาห์ก่อนเนี่ยราคาก็ลงมา เอ๊ะสัปดาห์ก่อนหรือเดือนก่อน เดี๋ยวผมขอย่อไปดู time frame สี่ชั่วโมงอ่ะประมาณช่วง สอง สัปดาห์นะครับ ราคาเนี่ยได้ลงมาทดสอบ แล้วก็เด้งขึ้นไปสั้นๆ รอบหนึ่ง นะครับ ประมาณปลายสัปดาห์วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ลงมาทดสอบอีกรอบ แล้วตอนนี้ก็เด้งขึ้นไปสั้นๆนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย โซนนะครับราคา ตั้งแต่ หนึ่งหก นะครับศูนย์ไปจนถึง หนึ่งห้าเก้าอ่ะ หนึ่งหกศูนย์จุดเจ็ดสองสี่ ไปจนถึง หนึ่งห้าเก้าจุดสี่สี่ศูนย์ โซนนี้ครับเป็นโซนที่ถือว่ามีนัยยะนะ เพราะว่าลงมา สอง รอบก็เด้ง สอง รอบนะครับ เพราะฉะนั้นแนวราคาตรงเนี้ย หนึ่งหกศูนย์จุดเจ็ดสองสี่ จนถึง หนึ่งห้าเก้าจุดสี่สี่ศูนย์ ก็เป็นบริเวณน่าสนใจนะครับ ถ้าราคานะครับลงมาแตะอีกรอบหนึ่งแล้วมีสัญญาณนะครับกับตัวของ price action ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น time frame สี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็รอดูเอานะก็ buy ขึ้นไปได้สำหรับ เอส แอล นะครับ เอส แอล อยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าจุดศูนย์สามเก้า หลุดตรงนี้ cut อย่างเดียวนะครับ ย้ำเพราะว่าไม่งั้นนี่ยาวเลยนะ มีวินัยในการ cut นะครับ หรือถ้าใครอยากจะรอนะครับ บางคนอาจจะเป็นสายอยากเอาชัวร์หน่อย อาจจะตี trend line แบบนี้ครับอ่ะถ้าใครอยากจะเอาชัวร์มากๆนะครับ ก็ เล่นตามท่านี้ก็ได้ครับ รอ break trend line retest แล้วค่อยเข้า จะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นรอลงมาอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็เราก็จะรอดู divergence กันนะครับกับ อาร์ เอส ไอ ดูนะว่ามี divergence หรือเปล่าเราก็เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละบุคคลนะ อ่า แต่ที่แน่ๆ ราคาโซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจ buy GJ นะครับ แล้วก็ตระกูล J ต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่กราฟจะไหลครับ เหมือนจะกลับจะกลับไม่กลับตัวนะครับ ไปตามเทรนต่อนะ เป็นไปได้เล่นตามเทรนนะครับ คู่ที่มี เจ พี วาย เนี่ย สำหรับ ที พี นะครับ ที พี นะครับ ที พี แรกอยู่ที่ หนึ่งหกสองจุดสี่เจ็ดสอง ที พี ที่สองนะครับ หนึ่งหกสามจุดห้าเก้าสี่ และ ที พี สุดท้ายนะครับ หนึ่งหกห้าจุดหนึ่งห้าเก้า นั่นเอง จบกันไปสำหรับ GJ ครับ ไปต่อที่คู่สุดท้าย GU GU เนี่ย ลงขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกตรงว่าไม่เหลือทางให้ให้เรามองอย่างอื่นแล้วนะครับ จากที่เขานะครับ ถ้าใครจำได้นะ ผมเคยวิเคราะห์ว่าอ่ะทะลุกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ลงยาวปึ้ง ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ก็แน่นอนแหละ GU ก็คงต้องนะครับมอง sell อยู่แล้วในสัปดาห์นี้ นะ เพราะว่าเทรนด์มันชัดเจนมากนะครับ อย่าสวนเลยดีกว่า ลงขนาดนี้ไม่เหลือทางอื่นให้เลือกแล้วนะครับ รอ sell น่าจะปลอดภัยกว่า ทีนี้นะครับ จุดที่เรามองว่าน่าสนใจเข้า sell เนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ หนึ่งจุดสองห้าหนึ่งหกศูนย์ จนถึง หนึ่งจุดสองหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับ บริเวณโซนนี้หน้า sell GU นะครับ ก็ประมาณแถวๆช่วง high เดิมของ week ที่แล้วแหละครับ ถ้าราคาขึ้นมาทดสอบอีกรอบ เราก็หาจังหวะ sell ลงไปนั่นเอง อีกอย่างนะครับ ถามว่าทำไมน่าสนใจ sell เพราะว่าราคานะครับเป็น impulse ลงมารอบหนึ่งนะครับ มีการยึกยักนะครับนะถ้าใครนะครับวันหน้าค่อยมาเรียนกันนะ เกี่ยวกับ pattern นะครับอ่าเขาทำ pattern แบบนี้นะครับ แล้วเขาก็ลงนะครับ ลงต่อ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็นะครับต่อให้ราคาเขาจะเกิดการเด้งย้อนขึ้นมาเนี่ย ก็ยังยังคงมีอิทธิพลของฝั่งขาลงค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยคิดว่าเล่น sell ปลอดภัยกว่านะ อ่าโอเคครับ sell ตามโซนที่บอกไปนะครับ เมื่อสักครู่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ หนึ่งหกศูนย์ จนถึง หนึ่งจุดสองหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง สำหรับ เอส แอล นะ เอส แอล อยู่ที่ประมาณโซน อ่าไม่ใช่โซนสิอ่ะอยู่ที่แนวราคา หนึ่งจุดสองหกสามเจ็ดเจ็ด ก็คือ high เดิมของ week ที่แล้ว ถ้าหลุดนะครับราคานี้เมื่อไหร่ หรือหลุด high สัปดาห์ก่อนเมื่อไหร่ เอส แอล ทันที นะครับ มีบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ แต่ เอ๊ะ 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 เห็นนี่ไหม เห็น trend line บางคนจะบอกว่า อุ๊ย เดี๋ยวมันก็ไป test trend line แล้วอาจจะลงมาก็ได้ครับ อาจจะมองแบบนี้ใช่ไหม ก็ถูกต้องครับ เป็นไปได้ เพราะว่าแนว trend line เนี่ยก็เป็นแนวเดียวกันกับที่ราคานะครับ เคย เคยเบรกทะลุแรงๆ ถูกไหม มันก็เป็นจุดใกล้เคียงกัน แต่ทีนี้ต้องถามว่าเรา money management ไว้ดีแค่ไหนครับ เราเผื่อโดนลากขนาดนั้นเลยหรอ นะครับ มันก็ไม่ใช่ระยะสั้นๆนะครับ ถ้าจะโดนลากขนาดนั้นนี่นี่ก็หนักอยู่นะครับ ก็ สองพันห้าร้อย จุดนะครับ ต้องทนลากขนาดนั้นให้ได้ และไม่ได้บอกว่ามาถึงตรงแนวประมาณ trend line นี้แล้วจะหยุดนะครับ อาจจะไปพุ่งนู่นเลยก็ได้ครับ สี่พัน จุด เพราะฉะนั้นแล้ว เอส แอล ไปก่อนดีกว่านะครับ ต่อให้เราจะมองถูกทางก็เถอะ แต่ เอส แอล ไปก่อนนะครับ อย่าปล่อยลากนะ โอเค สำหรับ ที พี กันบ้าง ที พี นะครับ จุด ที พี เนี่ยก็มี สาม แนวด้วยกัน ก็ถ้าราคาเด้งขึ้นมานะครับ ลง ที พี แนวแรกก็คือประมาณช่วงนะครับ โลเดิมของสัปดาห์ที่แล้วประมาณราคา หนึ่งจุดสองสองหกสองเก้า นะครับ ที พี ที่สอง อยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ถ้วน และ ที พี สุดท้ายนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์สองแปดเจ็ด ครับ ตามนี้นะครับ สาม คู่ ทองคำ GJ และ GU ก็เอามาฝากกันเป็นคู่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ ข่าวไม่ค่อยมีมากนะครับ วีคนี้ก็เล่นไปตามเทคนิคได้นะ แล้วก็หลายๆคู่เนี่ย เขาเรียกว่ากราฟระเบิดเลือกทางชัดเจนละ เราก็มีหน้าที่แค่โอเค follow ไปตามเทรนด์นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเรานะครับ แล้วเราก็มีคลิปความรู้อีกมากมายเลยนะ ไปเปิดดูได้ในช่องของเราครับ ก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของทุกคนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับเขานะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกัน สวัสดีครับ